สวัสดีคุณมะลิน้อย ทำอะไร
กินมินเทค่ะ
อ๋อ คุณมะลิทานมินเซเหรอคะ
คุณมะลิไปโรงเรียนวันหยุดค่ะ
โอเคค่ะ วันไหนแล้วคุณมะลิจะไปโรงเรียน
คุณบ้านสกุยปีแล้วค่ะ
โอ้ อยู่บ้านสักกี่ปี <laughs> แนวนั้นเหรอ
ใช่
คุณมะลิอายุเท่าไหร่ล่ะคะ
คุณมะลิอายุ 8 แล้ว อายุขวบแล้ว
ว้าว 2 ขวบ
ปี
2 ขวบปลายค่ะ
2 ขวบ
เกือบเข้า 3 ขวบแล้วค่ะ
9
โอเค คุณมะลิ คุณมะลิเป็นคนอะไร
คุณมะลิเป็นตัวเด็กดี
อ๋อ คุณมะลิเป็นตัวเด็กดี
ใช่
ว้าว คุณมะลิเป็นคนน่ารักมากเลย คุณมะลิน้อย เป็นคนน่ารักมาก พูดเก่ง ก็น่ารักด้วย คุณมะลิ อ๋อ มีกระเป๋าด้วย กระเป๋าอะไรล่ะคะ
กระเป๋าหัวใจ
โอ้
จะมีเชือก
มีสตางค์ด้วยเหรอ
ใช่ จะมีกระหญิงด้วย
โดย
มีกระหญิง กระหญิงที่สวย
จ้า
กระหญิงเก่งมาก
จ้า คุณมะลิลูกใครเหรอคะ
คุณมะลิลูกแม่ค่ะ
อ๋อ ลูกแม่ คุณแม่มะลิຊື່จั่งใดล่ะคะ
คุณแม่มะลิเป็นค่ะ คุณแม่มะลิเป็น คุณแม่ปาเป็นละมี
โอ้ คุณแม่มะลิชื่อแม่ PALAME
ใช่
อ๋อ เก่งมากๆ เลย คุณพ่อมะลิชื่อยังไง
คุณพ่อมะลิกลายเป็นไดโนเสาร์ไง
ว้าว คุณพ่อมะลิทำไมถึงกลายเป็นไดโนเสาร์ <laughs> มะลิ มะลิน้อย ທຸแหน่ติ
ທຸ
อ๋อ เฮ็ดน่ารักด้วยนะ เฮ็ดน่ารักให้แม่ด้วยนะ
โอเคค่ะแม่
คุณมะลิรักแม่ไหมล่ะ
รัก
รักแม่ทำยังไง
พาแม่ไปโรงพยาบาล
อะ ไป
พาแม่ไปโรงพยาบาล แม่กินอมยิ้ม ไม่แปรงฟันด้วย
ว้าย แม่นบ่น้อ
แม่นค่ะ
อ๋อ ใช่ไหมคิดว่าคุณมะลิ ไหมล่ะ
คุณมะลิกินอมยิ้ม คุณมะลิกินอมยิ้มของหวานพันธุ
โอ้ พันผุเลย โอ้ ต่อไปคุณมะลิไม่ทานอมยิ้มหรอคะ
โอเค
เยี่ยม ใจผมด้วย ใจผม น่า คุณมะลิน้อย ใส่เล็บงาม อ๋อ สวยจังเลย ใส่ดังแมบเด ว้าว ดังแมบก็รู้เลย ใช้ซบหน่อยๆ ซบหน่อย ว้าว เก่งมากเลย ใช้ผมดำ ว้าว เก่งจังเลยคุณมะลิ ใจผม ใจผมอีกครั้ง ใจผมเยี่ยม
เย้